โอมชานติ วันนี้วันที่ 26 เดือนพฤศจิกายนปี 2023 เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบับดาดา ซึ่งพูดโดยอแวกบับดาดาเมื่อวันที่ 31 เดือนธันวาคมปี 1996 หัวเรื่องของเมอรีในวันนี้ก็คือ ในวันปีใหม่จงมาเป็นตัวของประสบการณ์แล้วทำให้ผู้อื่นได้รับประสบการณ์ คำพูดของอแวกบับดาดานี้ อยู่ในพิธีเปิดของฮออันไม่มีขีดจำกัดในชานติวัน วันนี้บับดาดาผู้ที่พาลูกๆขึ้นไปอยู่เหนือการเหลือบแลกำลังมองดูความรัก และความ ร่วมมืออันลึกล้ำของลูกๆผู้ที่ดูดซับอยู่ในความรัก การพิสูจน์ของความรักนั้นปรากฏให้เห็นที่หน้าผากของลูกแต่ละคนและในหัวใจของเขา บาบาพูดกับ brother และ sister ที่นั่งอยู่เบื้องหลังหอนั้น ลูกอาจจะคิดว่าบับดาดานั้นไม่สามารถเห็นลูกผู้ที่กำลังนั่งอยู่ข้างหลังแต่บับดาดานั้นมีทีวีเฉพาะพิเศษที่ภาพนั้นไกลๆจะปรากฏให้เห็นกับตาของท่านเหมือนกับอยู่ใกล้มากๆลูกอาจจะนั่งอยู่ที่มุมใดมุมหนึ่งแต่ลูกนั้นอยู่เบื้องหน้าพ่อ เดี๋ยวนี้ลูกนั้นอย่างน้อยก็นั่งอยู่อย่างสบายๆวันนี้ลูกนั้นมีความจริงจังและกระตือรือร้นและมีความสุขอย่างมากๆและดังนั้นลูกกำลังโชว์สิ่งนั้นโดยการตบมือแต่บับดาดารู้ว่าความสุขในหัวใจของลูก บับดาดานั้นกำลังดูว่าลูกแต่ละคนนั้นมีความสุข ในการที่จะให้การพิสูจน์ของความร่วมมือ มากมายอย่างไร และนี่แหละทำไม มือเป็นพันๆจึงได้ถูกแสดงให้เห็นมือนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือบับดาดารู้ว่าลูกแต่ละคนในทุกๆที่ไม่ว่าจะอยู่ในแผ่นดินนี้หรือต่างประเทศไม่ว่าจะผ่านจิตใจร่างกายทรัพย์ของเขาก็ตามแน่นอนได้ให้ความร่วมมือและนั่นก็เป็นการพิสูจน์ว่าถึงความร่วมมือลูกวันนี้กำลังนั่งอยู่อย่างสบายๆและกำลังดูและก็ฟังทุกสิ่งในหอ เดี๋ยวนี้อย่าได้ตบมือมาก การตบมือของความสุขในจิตใจของลูกแต่ละคนนั้นได้มาถึงบับดาดา พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นอยู่อย่างเป็นอิสระและเป็นอิสระจากบ่วงพันธะและจบสิ้นบ่วงพันธะทั้งหลายโดยการมีสำนึกรู้ในรูปแบบดั้งเดิมและเป็นนิรันดร์ของลูก ขอให้ลูกจงเป็นอิสระและอิสระจากบ่วงพันธะและจบสิ้นบ่วงพันธะทั้งหลายโดยการมีสำนึกรู้ถึงรูปแบบดั้งเดิมและเป็นนิรันดร์ของลูก รูปแบบดั้งเดิมและเป็นนิรันดร์ของแต่ละดวงญาณคืออิสรภาพอยู่อย่างเป็นนาย ดวงญาณนั้นเริ่มพึ่งพิงทีหลัง เพราะฉะนั้นจงเป็นอิสระจากบ่วงพันธะโดยการรักษารูปแบบดั้งเดิมและเป็นนิรันดร์ของลูกไว้ในสำนึกรู้ของลูก ขออย่าได้มีบ่วงพันธะอยู่ในจิตใจของลูกด้วยเช่นกัน ถ้ามีบ่วงพันธะใดๆอยู่ในจิตใจของลูกบ่วงนั้นจะนำบ่วงอื่นๆมา การอยู่อย่างเป็นอิสระจากบ่วงก็หมายถึงการเป็นราชาเป็นนายของตัวเองมีอำนาจปกครองตัวเอง ดวงญาณเช่นนั้นผู้ที่เป็นอิสระจากบ่วงพันธะและได้รับการปลดปล่อยจะผ่านด้วยเกียรตินั่นก็คือพวกเขาจะไปสู่ระดับแรกๆคติพจน์ในวันนี้การอยู่อย่างเป็นนายผู้ขจัดความทุกข์และเปลี่ยนแปลงความทุกข์ให้เป็นความสุขทางจิตวิญญาณ คือการทำงานรับใช้ที่แท้จริง การอยู่อย่างเป็นนายผู้ขจัดความทุกข์และเปลี่ยนแปลงความทุกข์ให้เป็นความสุขทางจิตวิญญาณคือการทำงานรับใช้ที่แท้จริงอัจฉะโอมชานติ